สาม จุดเด่นของรถ ATV COMMANDER สองร้อย จุดเด่นอันดับแรกเลยนะครับคือมีการติดตั้งนะครับเพลา balancer ไว้ที่นะครับเครื่องยนต์ครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยนะครับลดแรงสั่นสะเทือนเครื่องยนต์จึงมีประสิทธิภาพนะครับทำงานได้เต็มกำลังมากขึ้นครับและยังทำให้ไปลดแรงสั่นสะเทือนของตัวถังนะครับทำให้ตัวถังเนี่ยนะครับมีความแข็งแรงทนทานรวมไปถึงมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นครับต่อมานะครับเป็นลำดับที่สองนั่นก็คือ oil cooler นั่นเองครับทำหน้าที่ระบายความร้อนให้แก่น้ำมันหล่อลื่นนะครับซึ่งอันนี้นะครับน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยจะอยู่ภายในเครื่องยนต์และชุดเกียร์เนี่ยจะทำให้นะครับน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยเย็นตัวลงและอยู่ในภูมิที่เหมาะสมตลอดเวลานะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยแรงม้าไม่ตกและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นครับอันดับสุดท้ายนะครับก็คือนะครับระบบเกียร์ ซี วี ที ครับซึ่งอันนี้นะครับมีการติดตั้งนะครับคันเกียร์เนี่ยที่บริเวณด้านบนของตัวรถทำให้การใช้งานเนี่ยง่ายสะดวกในทุกสถานการณ์ครับระบบเกียร์ชุดนี้ทำงานนะครับระหว่างชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงอัตโนมัติทำงานร่วมกับสายพานฟันเฟืองจึงทำให้มีการส่งกำลังที่มีประสิทธิภาพสูงสุดครับและทั้งหมดนี้ก็คือสามจุดเด่นของรถ ATV COMMANDER สองร้อย ที่จะทำให้การใช้งานของรถมีประสิทธิภาพมากขึ้น